ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องช่างชัย Channel วันนี้เรานำเรื่องมะพร้าวมาฝาก มะพร้าวประโยชน์นานาสารพัด จะต้มยำทำแกงทำขนม มาคั้นกะทิ แปรรูปทำมะพร้าวสกัดเย็นที่มีขายในศูนย์การค้าก็มีเยอะ แต่วันนี้จะนำมะพร้าวเผามาฝาก ขั้นตอนง่ายๆเอง ตามที่เห็นในคลิปนี้ จะมีรสชาติหอมหวาน และเชื่อกันว่าบำรุงสุขภาพผู้ที่น้องชายอ่อนแรง ไม่มีกำลังได้ดีอีกด้วย แค่นำมะพร้าวมาครั้งละหนึ่งลูกต่อหนึ่งคน เผาไฟ ระหว่างเผาท่องบทชุมนุมเทวดา ท่านบอกว่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจารย์ท่านทำสัปดาห์ละสองลูก ท่านบอกว่าดีเยี่ยม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ลองทำดูสิครับ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ และอร่อยอีกต่างหาก
Saratthaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, pharitvānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.